อะไรอ่ะ
ทริปวุ่นวาย ไปเดินไปนู่น ไป อาเธอร์ลากกระเป๋าไป ไปอาเธอร์ลากกระเป๋าไปเลย ขา นู่นไปข้างหน้านู่นน่ะ
แม่ทำไมห้องแม่หนาวจัง
เออห้องแอร์ลูกมันมีแอร์เยอะแยะเลยอาเธอร์เลี้ยวซ้ายครับ นู่นไปหาแม่หมายนู่น หัวเธอดูเครื่องบิน เอาไปไว้กับแม่ไม้ พี่โฟนไว้ตรงนั้น เออ นู่นไปดูเครื่องบินไปดูเครื่องบิน เห็นไหมน่ะ
ไปจะไปซื้อนมอยู่
โอ๊ยนี่หนีบ่มีดิ